เอ้า เหี้ยข้างบน
เฮ้ย
มันอยู่ข้างบนตัวนึงสองตัว
แป๊บแป๊บแป๊บตั้งเสียงก่อน
เอาเหี้ยสองตัวเลย แม่งเข้าฐานกันชิบหาย
กูตั้งค่าเสียงอยู่โดนยิงตายเลย
มันบุกฐานไง แค่พวกนี้เป็นสายบุก
ใครรัดคนเนี้ย
กูน่ะว้าวเฮ้ย แม่งเอ้ย
บันปาระเบิดโดนใครวะเมื่อกี้
ไม่โดน
เมื่อกี้มันขึ้นว่าบัสปาโดน เฮดช็อต
มึงเอาปืนใครมาเล่นอ่ะ
ปืนบาส
ขอดิ
สุ่มลอตเตอร์มาเนี่ย
ถามแม่งเลย
ไม่กล้าบุกเลยว่าเลือดเหลือ4อุ๊ย อันติเมทจริงมันอยู่ข้างบน ข้างบนของฝั่งมันอะ
ไม่เห็นอ่ะ ไม่เจอละ อุ้ย แล้วโอ้โหกำลังจะสายยูเมท ว่าขึ้นอยู่โคตรบ้างมึงอะสไนด์ถนัด
ไม่มีสไนเว้ย อันติเมทยิงพลาดเมื่อกี้
ปีนกดเอ้า เฮ้ย ไม่เห็นตัวกูไม่ยิงแน่วะ
มันเห็น
ที่ไม่เห็นตัวมันอะ
ขอยืมหน่อยนะ sniper อืม อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อันที่เมทด้วยเฮีย M4 M4 อันที่เมท แม่งเล่นนานแล้วไง อุ้ยอุ้ย ปืนกูก็ดีนะไอ้สัส
ลอยหลังแม่งเลย ได้อันติเมทแล้ว
โดนเลย อุ้ยข้างบนข้างบน ultimate นาย ข้างบนข้างบน
เดี๋ยวขึ้นไปส่องฮะ เลือดบัตเหลืออยู่6อุ๊ย ultimate ยิง เฮ้ยมันยิงได้ไงบัสอยู่ในฐานอ๋อมันส่องตรงกรอบได้นี่หว่า
อุ้ย
ลืม
เฮ้ยมันมี ultimate สองตัว
ไม่ใช่ไง
ไอ้ห่า ว่ามีตัวเดียว นั่น
ล่วงหนึ่ง
โอ้โหสัตว์
ตัวหนึ่งเป็น ultimate M200ตัวหนึ่ง ultimate ไอ้นี่ดากอนอฟ SVD
ไอ้เหี้ย โหดร้ายจริงๆ
เมื่อกี้ซูมไม่สุด เมื่อกี้ซูมไม่สุด
โดนเลย
เฮดช็อต
ออกมาดิ ไม่ออกมาวะ
อุ๊ย หัวแตก
ร่วงไปหนึ่ง อันที่เมทอีกตัวหนึ่งละ เอ้ยเหี้ยหมดหมด อุ้ย แม่งเอ้ย ของตัวอีกแล้ว โคตรสัตว์เลย
อุ้ยโอ้โห ultimate ยิง
อุ้ย
นึกว่ามันใช้ ultimate snipe
ปืนกล ultimate ปืนกลแบบกู ultimate แม่งอัพกันเต็มได้ไงวะ เล่นนานแล้ววะ
Defeat
แม่งเวลแม่งไม่เท่าไหร่อัพกันเต็มเร็วชิบหาย ออกเลยว่ะ อยู่ก็แพ้
รับของรับของ300 EXP กับเงิน300กรอง หาห้องหาห้อง
71 เมตรเอาไปทำอะไรดี
ไม่เก่ง
97 วันไม่เอา
พี่เต้จอยมาเลย
สรุปมึงก็ไม่แคส
แคสอยู่เนี่ยแคสตั้งแต่เมื่อกี้ละ
เอ้า
พี่เต้เป็นโฮสอะ
อ้าวเป็นหัวเหรอ
เออปรับด่านเลย
ด่านอะไร
เอาด่านเดิมอะ
ด่านเนี้ย
เออ
4 ต่อ 2 5เอ้ย4หรือ5เออ4กูเป็นหัวได้ยังไง
มาคนสุดท้ายทำไมมึงได้เป็นหัวเนี่ย
เออ ก็ผมได้เป็นหัวครับ
3-4 3-4
มันจะออกมาจากห้องมันนั้นไหม
เจอตัวละเจอตัวละ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย มาข้างหลังมึงข้างหลังมึง มาข้างหลัง
เฮ้ยเห็นตัวข้างหน้า
มันฆ่าพี่เสร็จมันอ้อมไปข้างหลังมึง แม่งโคตรเกรียนเลย มันอ้อมมาได้ยังไงวะ ไม่หรอ อืม ระเบิดแล้วอัดด้วยปืนกล
เลือดเหลือ 10เลือดเหลือ10
อุ
อุ้ย้
ย กระสุนหมด
อื้อหือตายฟรีเลยนึกว่ามีตัวล่อละ
ก็เนี่ยแหละพี่ไม่เห็นไงมันอยู่ข้างหลังมึงไม่บอกอ่ะพี่ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันเดินผ่านหน้าพี่นั้นอ่ะ
ใครจะไปรู้ว่าเป็นไปได้
ก็พี่ยืนอยู่นะฮะ
ทำไมไม่ใช้ตัวละครเด่นๆแบบบ้างวะ ทั้งเซิร์ฟมีกูเล่นตัวนี้อยู่ตัวเดียว
ไม่
อยู่คนเดียวเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งลงมาแล้ว
เอ้า
เอามึงได้เฉยเลย
<laughs> หยอดแล้วได้เฉย รู้ว่ามันหนีไปแล้ว
มันลงข้างล่างกูไม่เห็น
โอ้ยโอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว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 
โอ้กระสุนกระสุน วิถีกระสุน
โอ้ย ตัว14-7ครึ่งต่อครึ่งเลยอะโอ้
ให้ double kill ไอ้เหี้ยคนโง่อ่ะไอ้ตัวเขายิงนิ่ง
โห หัวแตกแรงตัว
อุ้ยอุ้ยเกือบได้เลสมันเก็บเลสมึงมา มันเก็บปืนเลส
สัตว์เลสกู อุ้ย <laughs> โอ้สไน มันมีสไนด้วยเหรือวะ
ไม่รู้
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนอ่ะสไนอะกูตายละสไนตายแล้วครับ
เมื่อกี้ไงที่เก็บ แล้วอีกคนนึงมันเก็บ
ไอตัวที่อยู่ข้างบนน่ะ
โอ้โหยิงขึ้นหัว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นแล้ว
โหจริงๆ โอ้ย นี่ไอ้บาสไอ้บาสไอ้บาส โอ้เว้ย ยืดเป็นกระสุนไม่คุ้มกันเลย
จริงอยู่เนี่ยโอ้โห
พี่เป็นกระสุนอยู่ไม่เหลือ นึกว่าจะยิงให้
เลสมันไม่เท่ต้องอัลติเมทเท่านั้น
เฮ้ยเสียงใครด้วย
ยอดครับ
แต่กูได้ว่ะ
เจอคน
โอ้ยบัส
โอ้ อุตส่าห์เอาอัลติเมทเขามาโดนเขามาเอาคืน
ตายแก้แค้นให้ละ จงภูมิใจซะ
ภูมิใจกูนอนตายอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยโหยแม่นจริง แม่นอย่างกับ จับกวาง ออกมาออกมา ตาย
เฮ้ยเจ้า อุ้ยเกือบฆ่าได้ด้วยระเบิด ข้างๆข้างๆเออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยเลือดเหลือ45วิ่งขโมยคุณ
แม่งทำไมเยอะจังวะ
ล่วง โอ้โหโอ้โห
เมื่อกี้
กระสุนหมด
เมื่อกี้ปาระเบิดโดนใครวะ
ตัวไอตัวเมื่อกี้ เลือดไอตัวเมื่อกี้ที่ถือปืนกลเลือดมันเหลือครึ่งหนึ่งมันโดนระเบิดมึงอะแต่กูยิงไม่ทันกระสุนหมด
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่
มันถึงได้บอกว่าให้เช็คกระสุน เหมือนได้พูด เหมือนได้พูดทำไมไม่รู้จักนับ
ตอนยิงสดไม่นับโอ้ย ตอนยิงสดไม่นับ
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ในฐานมัน
กูไม่เห็นวะ กูอยู่หน้าฐานตัวเองตอนนี้ ยิงเป็นกระสุนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย sniper
เฮ้ยนี่ โอ้ปาระเบิดโดนด้วยแสดงมีคนนั่นไง
ไอ้บาสรหัส
ใช้ sniper
กำ ลังเล็งยิงแม่ง ไอ้บาส โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยโดนยิงหลัง ร่วงเลย ระวังมันเอาเลสมาใช้นะ
อยู่ไหนอะ
มันอยู่ข้างบน ลงมาหรือยังไม่รู้ ร่วงแล้ว
ร่วง
เดี๋ยวมันต้องโดดจาก
มันเห็นพี่มันเสือกไม่ยิงไอ้สัตว์
มันต้องโดดจากกล่องนี้ ไปนี่
กระสุนจะหมดแล้ววะ
โดดจากที่ขึ้นมานี่
โอเคเก่งมากเก่งมาก
โอ้ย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 
ชนะ มันเห็นพี่มันเสือกไม่ยิงไง เจอโดนสัตว์ขึ้นหัว
โอ้ ดูตามคิวดีกว่า
12 ตาย 4
ใคร
พี่
นูบไง
การอื่นมั่ง
ของมาเท่าไหร่วะ19ตาย8โอ้อายเขา